The final frame of the session. Ronnie O'Sullivan to break.
เฟรมสุดท้ายใน session นี้ครับ Ronnie O'sullivan เปิดเฟรม หลังจากนั้น อย่างที่เรียนก็ย้ำกันอีกครั้ง จะกลับมาเจอคู่นี้ใน session ที่ 2 คืนวันพรุ่งนี้เวลา 20:30 น.แล้วก็ต่อด้วยตีหนึ่งเลยนะครับ คู่นี้จะเหนื่อยหน่อย คือโปรแกรมของ Snooker โลกเนี่ย ตายตัวทุกปีนะครับ 17 วันของการแข่งขันในครูซิเบิลแล้วก็โปรแกรมตายตัวอย่างนี้หมด มันอยู่ที่ว่าคู่ไหน จะ เขาเรียกจะมาเจอในโปรแกรมนี้ อันนี้อยู่ที่ฝ่ายจัดเขาจัดเข้ามานะครับ แต่โปรแกรมเนี่ยตายตัวเลยฮะ6-2 กับ 5-3 บางกว่าครับ เอาครับ โอกาสของ Mark Williams
One.
Mark Williams สัญลักษณ์มังกุฎนี่ ที่ไหล่เขาครับไหล่ขวาเขา เป็นสัญลักษณ์ของ Triple Crown นะครับ เขาเป็น1 ใน 3นัก Snooker ที่เป็นเจ้าของ Triple Crown ในฤดูกาลเดียวนะครับ สตีเฟนดี้ที่บรรยายอยู่ ทำได้ถึง2ฤดูกาลนะครับ อันนี้เป็นคนเดียวโดดๆเลย แล้วก็สตีฟเดวิสแล้วก็ Mark Williams Ronnie O'sullivan ถึงแม้จะเป็นเจ้าของ Triple Crown ที่มากที่สุด 19 รายการ ลบสถิติของสตีเฟนดี้ 18 รายการนะครับ ล่าสุดของรอนนี่เนี่ยก็คือรายการ UK Championship เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ที่ได้แล้วก็หลายคนยังจำบรรยากาศกันได้ขึ้นไปอยู่บนโพเดียมเอาน้ำราดที่หัวศีรษะนะครับนั่นแหละ ลบสถิติเฮนรี่ แต่ก็อย่างที่เรียนเจ้าของ Triple Crown มากสุดแต่ก็เขาก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องติด สัญลักษณ์มงกุฎนี้ครับเขาก็เลือกที่จะไม่ติดเนี่ยฮะโล่งๆครับของรอนนี่
13.
แต่รอนนี่เนี่ย Triple Crown มากสุด แต่ไม่เคยได้ในฤดูกาลเดียวพร้อมกันทั้ง3ถ้วยไม่เคยนะครับ ต้องพีคจริงๆสุดจริงๆครับคนที่ทำได้นะฮะในฤดูกาลเดียวนะ
19.
20.
แต่ถ้านับแยก ก็คือไม่ได้สนว่าเป็นฤดูกาลเดียวกันเนี่ยรอนนี่ได้ถึง5 Triple Crown นะครับ
27. 28. 35.
โอ้ยอย่างลงนะครับ
36.
รอนนี่ Triple Crown นี่ได้577แชมป์โลก5สมัยแล้วก็ The Master กับ UK เท่ากัน7สมัย แต่ Mark Williams นี่ได้212ก็คือ แชมป์โลก2ขออภัยฮะ3ขออภัยแก้ไขข้อมูล322ครับแชมป์โลก3สมัย UK กับ The Master อย่าง2
43.
เลสโยงโอ้โหแล้ว ยังไงครับเนี่ย มันเป็นเลสโยงยาวซะด้วย ก่อนแข่งรายการนี้ Mark Williams อยู่อันดับ3ของโลกนะครับตอนนี้ ได้ 50,000 คะแนนเข้าถึงรอบ quarter final นี้แต่อันดับตกลง7อันดับนะครับ ตกมาอยู่อันดับ10ของโลกเนื่องด้วยจากว่าระบบการคิดคะแนนของ World Snooker เขาเอาคะแนนของรายการเดียวกันเนี่ย ที่กำลังแข่งอยู่เนี่ยไปลบรายการเดียวกันเมื่อ2ปีแล้ว2ปีแล้ว Mark Williams เป็นแชมป์ครับ เพราะฉะนั้นโดนหักเต็มๆ 500,000 คะแนน ถึงแม้ได้เข้ารอบนี้ได้ 50,000 ตอนนี้โดนหักไป 450,000 คะแนนอันดับเลยตกครับ ส่วนรอนนี่ก่อนแข่งอยู่อันดับ6ตอนนี้ดีขึ้น1อันดับ จะแทงมือเดียวอีกไหมครับ นั่นแหละ ระวังมันสะบัดนะครับ จับอยู่หน่อยนึงอ๋อไม่จับ โอ้โห เทคนิคแท็กติกสุดยอดครับ Mark Williams
44.
โชว์ให้ดูเห็น หลายแบบหลายวิธีการ นี่แทงกระแทกด้วยนะ
51. 52. 59.
ได้เฟรมแรกได้เฟรมที่4หลังจากพัก15นาที กำลังจะกด4เฟรมรวดครับ Mark Williams ตามหลังครั้งเดียวนะครับตามหลัง1-2วันนี้กำลังคือ4เฟรมรวดหลังจากพัก15นาที ถ้านับตั้งแต่เฟรมที่4ก็ต้องบอก5เฟรมรวดครับ
60.
ถ้ารวมเฟรมนี้ รอนนี่ถึงแม้จะมี century ในเฟรมที่2แต่ได้แค่2เฟรม เขาจะกินแดงหลุมกลางซ้ายครับมันเบาไป
67.
นำ67ต้องการอีกแดงเดียวแต้มขาด ขาดครับ
68.
8คนที่เข้ามาเล่นในรอบนี้ มีมือนอก top 16 อยู่2คน แล้วก็เจอกันเองนะครับตอนนี้เล่นอยู่ในโต๊ะที่1เคิร์มาฟินกับแอนโทนีแมคกิล แอนโทนีขึ้นนำ3-1นะครับตอนนี้ คู่นั้นผู้ชนะไปพบกับคู่จัดทัมกับไคเลนซึ่งไคเลนก็ขึ้นนำจัด 5-3 จะลงเล่นอีกคืนนี้ตีหนึ่ง
72.
ส่วนอีกคู่ที่จะเจอผู้ชนะคู่นี้ก็มาร์คเซบี้นำเนลโรเบอร์สัน 5-3
73.
ยังสูสีคู่ขี้กันหมดนะครับ จะมีก็แค่ตอนเนี้ยลอนนี่ที่ตามหลังคนอื่นมากกว่าเพื่อนเลย ผู้ตัดสินยันวาฮานี่
80.
ตัดสินรอบชิงชิงแชมป์โลกครั้งแรกเมื่อปี
81.
2003 นะครับ และครั้งล่าสุดเนี่ยปี 2017 ในรอบ 15 ปียันวาฮาตัดสินรอบชิงทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสินคนเดียว
88. 89.
ผู้ตัดสินคนแรกที่ไม่ใช่ ชาวอังกฤษที่ได้ตัดสินรอบชิงชิงแชมป์โลกด้วย
96.
แต่ตอนนี้รอบชิงเป็น จากเยอรมันนะครับ
90.
มาเซล ไอคาร์ด ในปีนี้ถูกคัดเลือกมาแล้ว
104. 105.
Century นำ 6-2 ต้องมี century อย่างนี้ครับถึงจะสมศักดิ์ศรี
110.
4 ครั้งเจอรอนนี่ในครูซิเบิล
112.
ไม่รอดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ Mark Williams แต่ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นนำรอนนี่4
115.
เฟรม เจอรอบ16เจอรอบ8ครั้งหนึ่งรอบ 8ก็รอบนี้
119.
เมื่อครั้งแรกที่เจอกันเมื่อ14 ปีที่แล้วฮะ
124. 130.
130 แต้มครับ
130 on the frame. Mark Williams.
จาก Mark Williams แทงไปอีก70 72 56ส่วนลอนนี่101แล้วก็70ได้5เฟรมรวดนะครับขึ้นนำลอนนี่6-2